หมายถึงใคร นั่นหมายถึงสถาบันเบื้องสูงสถาบันพระมหากษัตริย์ และประกอบกับสิ่งที่คุณฮาร์ทไปคอมเมนต์ ในเพจของคุณประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ คดีผู้มีความผิดคดี112กับแนวร่วมธรรมศาสตร์นะหมายความว่าคุณฮาร์ทนะครับมีความผูกพันกันใช่ไหม ข้อต่อมาก็คือว่าคุณฮาร์ทเองหลังจากที่ผมนะครับ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สน.นางเลิ้งร่วมกับนะครับทนายอภิวัฒน์แล้วคุณฮาร์ทได้โพสต์อะไรท้าทายขึ้นมาอีกหลายเพจหลายโพสต์เช่นกรณีเกี่ยวกับเรื่องนะครับของเบื้องบนนะครับในการ พระประชวร มีการ โพสต์ในเรื่องของการเอารูปของนะครับนาย ปิยบุตรแสงกนกกุลกับคุณช่อพันธิกาวานิชมา เยาะเย้ยท้าทาย แล้วก็ยังมีการโพสต์ต่ออีกว่าเดี๋ยวจะนะครับเอารูปคุณโทนี่ทักษิณขึ้นมา เยาะเย้ยถากถางท่านนายก สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย คุณฮาร์ทก็แสดงตนว่าไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวการ เยาะเย้ยหรือการสร้างนะครับความเป็นแนวร่วมกับกลุ่มคนที่คิดล้มล้างสถาบันคิดล้มล้างปฏิรูปมาตรา 112 หรือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่ม3นิ้วกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณฮาร์ทก็รู้ดูแก่ใจ นะครับถ้าคุณฮาร์ทยังยืนยันที่อยากจะ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็น คนที่อยากคิดดีทำดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อชาติเพื่อประชาชนนะครับและอยากจะมาทำงานให้กับรัฐบาลนะครับอยากจะพูดคุยกับผมเนี่ยผมไม่มีปัญหาครับ คุณฮาร์ทนะครับคุณสุทธิพงศ์ นะครับต้องตอบผมอยู่2ข้อนะครับข้อที่1นะครับ คุณฮาร์ทนั้นนะครับมีความจริงใจอย่างแท้จริงไม่ได้เสแสร้งไม่ได้เล่นละคร และมีความจริงใจที่อยากจะช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยประเทศชาติประชาชนในยามวิกฤต คุณฮาร์ทต้องเข้าใจว่า รัฐบาลไทยท่านนายกและนะครับ คนที่ทำงานในขณะนี้บุคลากรทางการแพทย์ที่ทุ่มเททำงานทุกวันนี้อย่างทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยไม่ได้หยุดยั้ง ประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกับต่างประเทศคุณฮาร์ทก็เห็นอยู่ว่า นะครับอเมริกานั้นบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่ นะครับประเทศอื่นๆอินเดียบาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่ประเทศอื่นๆเขาบาดเจ็บล้มตายมากกว่าประเทศไทยทั้งที่เขามีความพร้อมมากกว่าประเทศไทยมีบุคลากรทางการแพทย์มีงบประมาณแผ่นดินนะครับมีศักยภาพเหนือกว่าประเทศไทยเขายังล้ม บาดเจ็บล้มป่วยมากกว่าประเทศไทยอีกทำไมคุณฮาร์ทไม่เอามาพูด ในขณะประเทศไทยกำลัง ตั้งอกตั้งใจทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยทุ่มเทกันเต็มที่แล้วก็เตรียมวัคซีนเตรียมป้องกันอย่างเต็มที่แล้วคุณฮาร์ทจะมาซ้ำเติม เพื่ออะไร และสิ่งสำคัญก็คือนะครับ คุณฮาร์ทต้องเข้าใจว่า นะครับคุณฮาร์ทต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยก็มีศิลปินดารานักร้องหลายคนเนี่ยเขาก็อยู่ในประเทศนี้เขาก็เข้าใจ และเขาก็ออกมาช่วยรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกมาร่วมกันนะครับอย่าปล่อย fake news อย่าโจมตีรัฐบาลให้กำลังใจขวัญกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงให้ทุกคนรณรงค์ทุกคนไปลงทะเบียนเพื่อเตรียมการฉีดวัคซีนซึ่งเรากำลังเตรียมการฉีดวัคซีน นะครับอย่างเต็มที่ วัคซีนทุกชนิดนะครับผ่านการดูแลนะครับรับรองจากอย.เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพทั้งนั้น คุณฮาร์ทจะมาโจมตีวัคซีนไทยไม่มีคุณภาพเพื่ออะไรครับมันได้ประโยชน์อะไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับเข้าใจสับสนคลาดเคลื่อนกับสิ่งที่คนไทยด้วยกันกำลังจะช่วยรักษาชีวิตกัน ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับ ไม่มีใครอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยตายแม้แต่คนเดียวแม้แต่นักคอมเราก็ไม่อยากให้สูญเสียไม่อยากให้ตายนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่มีใครต้องการให้คนไทยด้วยกันตายรัฐบาลนายกก็มีใครอยากจะให้พี่น้องประชาชนล้มบาดเจ็บได้รับ ไวรัสโรคร้ายนะครับในไวรัสโควิดหรือแม้กระทั่ง ป่วย ตายไม่มีใครครับ ไม่มีใครต้องการให้สูญเสียครับ เราถือว่าชีวิตของพี่น้องประชาชนมีค่าครับ มีค่ามากๆนะครับเราถึงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมีทรัพยากรมีองคาพยายพมีบุคลากรอะไรที่จะทุ่มเทออกมาช่วยเราทำกันอย่างเต็มที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย